พระสมเด็จท่านเจ้าคุณสุนทรวัดกัลยาณมิตร รุ่นแรกพิมพ์หูชิด ท่านเจ้าคุณสุนทร พรหมอินทโชติ ได้สร้างวัตถุมงคลขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เนื่องในงานสร้างหอระฆัง ครั้งที่สองเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เนื่องในงานบูรณปฏิสังขรณ์ หลวงพ่อโตในพระวิหารหลวง ชาวจีนนิยมเรียกกันว่าซัมปอกง และครั้งที่สามเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เนื่องในงานหล่อระฆังยักษ์ ลูกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีน้ำหนักถึง สิบสาม ตัน วัตถุมงคลที่ท่านเจ้าคุณสุนทรสร้างและปลุกเสก เป็นพระยุคเก่าอายุ หนึ่งร้อย ปีแล้ว สร้างโดยเจ้าคุณสุนทรสมาจารย์ พรหม วัดกัลยาณมิตรกรุงเทพในช่วงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า จัดเป็นพระเครื่องรุ่นแรกที่ท่านสร้างขึ้น ลักษณะเป็นพระพิมพ์สมเด็จฐานห้าชั้น หรือพิมพ์ฐานคู่เนื้อผงสีขาว มีสองพิมพ์ด้วยกันคือ พิมพ์หูชิดและพิมพ์หูห่าง เนื้อหามวลสารเป็นผงพุทธคุณ ผงวิเศษต่างๆที่ท่านลบขึ้นเอง รวมทั้งมีผงเศษปูนพอกพระพักตร์พระเกศ ของหลวงพ่อโต ซัมปอกง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในวัดกัลยา ที่ได้ท่านเก็บรักษาไว้ ในคราวที่มีเกิดการชำรุด นำมาบดผสมเป็นมวลสารในพระพิมพ์นี้ด้วย